ตอนนี้มีดราม่าครับ เป็นดราม่าเกี่ยวกับซีรีส์เนาะ ดราม่าครั้งนี้เนี่ยติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งใน X นะครับ แฮชแท็กนี้ก็คือแบนซีรีส์ท่านขุน โดยซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยต้องเท้าความว่าเป็นการทำมาจากเว็บตูนไทยนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นซีรีส์ ประเด็นหลักๆ ก็เริ่มต้นที่ว่าตัวละครเนี่ย detail หลาย ๆ อย่าง เช่นรอยสักเอยหรืออะไรเอยอาจจะไม่ได้ตรงกับ character ที่ถูกวางไว้ในเว็บตูน 2 ก็คือตัวพล็อตเนี่ยก็เหมือนพอเริ่มต้นนะครับ ไม่ cast ไม่ตรงปกเนี่ย ก็เกิดมีปัญหามากมายตามต่อ ๆ กันมา โดยเขาเนี่ยคอมเมนต์กันตั้งแต่teaser ออกแหละ คอมเมนต์กันมาเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์ต่าง ๆ นานา แต่ก็นิ่งกัน จนบางคนนะครับ เขาก็บอกว่าไปซื้อลิขสิทธิ์มาทำแบบดูถูกคนอ่านอ่ะ ทำนองนั้น โดยตอนนี้เองเนี่ยถึงขั้นว่าจะไปตามแบนสปอนเซอร์ที่มาสนับสนุนซีรีส์เรื่องนี้เลย ตอนนี้ต้องดูนะครับว่าทางค่ายเนี่ยจะจัดการกับดราม่าครั้งนี้ยังไง โดยหลายคนเขาก็บอกว่าถ้าไม่จัดการดราม่าครั้งนี้เนี่ยปล่อยเงียบปล่อยเซอร์อย่างนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดี โดยหลายคนก็ยังวิพากษ์วิจารณ์อีกนะครับว่าเนี่ยไปเลือกคู่ที่เน้นแบบให้มีจิ้นจิ้นกันเจาะตลาดสาววาย แต่ก็ไม่ได้เห็นใจคนที่เขาเป็นแฟนคลับของเว็บตูนเลย